สวัสดีทุกคนอันนี้เราก็มาอยู่กับไพ่ประจำตัวในเกม
取り込み中？
なんでもねえよ。
Persona ห้า Royal ซึ่งตัวละครที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือ
先日地下鉄で起きた列車暴走事故は
ชื่อว่า Sae Niijima
未だに原因が解明されておらず、
ซึ่ง ตัวละครนี้ค่อนข้างเป็นตัวหลักประกอบก็แล้วกัน
多発している精神暴走の関与と合わせ、警察は事件の究明を急いでいます。
ในส่วนของ Confidence เนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อย
ああ、
ก็เลยเราจะไป
今話題になってるやつ？
ทำ ทำเพิ่มเติมในส่วนอื่นแทนละกัน
これ気になりません？普通に暮らしていた人が
ซึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะได้ทำ
ある日急に乱心したり錯乱状態。
เสริมเติมให้ ทุกคนหรือเปล่า
それも立て続けに。
ซึ่งเนื้อหาที่เราจะพูดในตัวของซาเอะเนี่ยก็คือเราจะเน้นตัวของ
偶然かしら。
うん。
Confidence เป็นหลัก ถ้าเกิดใครอยากไปดูตัว main game หรือว่า
それは いいとして、ご注文は？
ในตัวละครของ ตัวซาเอะเนี่ยมันจะมี
ブレンドください。
ที่ส่งผลต่อเกมเนื้อเรื่องหลักก็
アルバイトの人？
เราจะไม่ได้อธิบายตรงส่วนนั้น
余裕あるんですね、ここ。
ก็เราอยากให้ทุกคนไปเล่นเกมกันจริงๆเพื่อเสพเสพ
いや、そういうわけじゃ。
あなた高校生？
บรรยากาศเอานะ พูดในส่วนของ Confidence ก่อน
どこの学校？
Confidence ส่วนใหญ่ที่ เกิดขึ้นใน
へえ。
ตัวของซาเอะ
知り合いもそこに通ってるわ。
ตัวนี้มันจะเป็นการ recap พูดคุยสืบสวนสอบสวน
今大変。
โดยที่มีซาเอะเป็นคน สืบสวน เรื่องราวของ Phantom Thief ใช่ไหม
バカ言わないで。
แต่ละช่วงแต่ละช่วงแต่ละช่วงของ
まさか、
เนื้อหา
新しく加わった仲 間というのは、
ตัว main game จะเริ่มตั้งแต่คดีที่สองก็คือมันดาราเมะเอาว่าตัวเคสแรกของคอโมชิดะจะมีการกล่าวถึงเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันจะไม่ได้ละเอียดเยอะ
誠？真実だけを喋りなさい。
มันก็จะเป็นแบบแต่ละเคสแต่ละเคสแต่ละเคสไป เพื่อเป็นการย้ำเตือนว่ามันจะเข้าสู่
馬鹿げてる。
เคสไหนแล้ว
もし本当なら、
ซึ่ง Confidence ก็ประมาณนี้แหละ มันไม่ได้มีอะไรหรอก
君が逮捕された時、
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
誠も近くにいて、
คือในการสืบสวนน่ะมัน
警察から逃げたりしてたっていうの？
ของซาเอะเป็นการวิเคราะห์เหมือนแบบว่าจะมีจุดจุดหนึ่งอะตัดสินใจเลือก ending ถึงได้ได้ถึงสามแบบ ก็ good true กับ
でも、
bad ending ตอบคำถามในการสืบสวนกับซาเอะนี่แหละ ซึ่งมันจะทำให้ปลดล็อกถึง confidence
今思えば
แล้วก็เปิดเผยเรื่องราวออกมา
確かにあの子、
เรามาดูในส่วนของชื่อ Sae
夏頃から捜査の話をいろいろと。
Niijima คำว่าซาเอะเป็นรากศัพท์คำกริยาในญี่ปุ่นที่แปลว่ามีความชัดเจนหรือว่ามีความเชี่ยวชาญมีทักษะ
誠の件はともかく、もう一つ重要な話が出たわね。怪盗団以外に
ส่วนนามสกุลชื่อว่านิจิมะเป็นนามสกุลทั่วๆไป
異世界を使う悪人がいる。
ซึ่งแปลตรงตัวว่าเป็นคำว่าเกาะใหม่
金城が確かにそう言ったの。
ถ้าเกิดเรียงดูจากตามคันจินะแปลงใหม่เป็นเกาะใหม่
君の責任転嫁とも取れる言葉ね。
ไปแบบรวดรวดเร็วกันเลยทีเดียว <laughs> เดี๋ยวเรามาดูเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของซาเอะกัน ชื่อของซาเอะเนี่ย อ้างอิงมาจากบุคคลคนบุคคลจริงใน
でも、正直そんな言い分を通す気なら、
สมัยปลายยุคเอโดะก็คือ
今までデタラメを並べ立てた説明がつかない。
คนที่ชื่อว่า ยาเอะนิจิมะ ซึ่งคนคนนี้เขาเป็นคนที่
二通り考えられるわね。すべて妄言で、
ต่อสู้โดยใช้อาวุธปืน
今のも単に私を混乱させたいだけか、
แล้วก็ได้ทำงานเป็นพยาบาลอาสาในช่วงสงคราม
あるいは、すべてが真実。
ยาเอะเนี่ยเคยถูกโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
君は、
ตัวยาเอะเป็นคนแต่งตัวตาม
初めから私に真実を語っているの。
วัฒนธรรมตะวันตก ความคิดที่ทำให้เธอแต่งตัวเป็นลักษณะอย่างเงี้ยก็คือมาจากสามีของเธอ สามีมองว่าอยากจะทำให้เกิดความเท่าเทียมกันในสังคม
私を信用するということかしら。
แต่ว่า หลายๆคนก็เซโนว่าเธอแต่งตัวอย่างนี้กันทำไม
もともと、心を盗む泥棒なんて相手を取り調べてるんだものね。
พวกเราไม่เข้าใจ
いいわ。
ก็เลยทำให้เธอถูกเตะออกจากกลุ่ม
どんなに常識外れでも、それを理由に信じないという聞き方は改めましょう。
สามีของยาเอะภายหลัง อ่าเราจะมีกล่าวถึงตัว main game นิดนึงนะใน
その代わり、君も真実だけを語りなさい。フェアに取引よ。
ในส่วนของ Shadow Design มันจะมีดอกกุหลาบสีเหลืองเป็นรอยสัก
いいわね。
ซึ่งในภาษาดอกไม้ของภาษาญี่ปุ่นอ่ะแปลว่าความหึงหวง อิจฉา ส่วนหัวสุนัขก็เหมือนกัน
我は汝、
บางคนอาจจะมองว่า
汝は我。
จิตวิทยาหรือเปล่าไม่แน่ใจ
汝、
คือบางคนน่ะสักรูปหมา
ここに新たなるちぎりを得たり。
มันจะมองเหมือนแบบว่าภาวะซึมเศร้าอะไรอย่างงี้อาจจะต้องอันตรายกันนิดนึงเพราะว่ามีโน้มน้าวไปสามารถทางนั้นได้
ちぎりはすなわち、囚われを破らんとする反逆の翼なり。
ผิดถูกยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะ
我、審判のペルソナの生態に祝福の風を得たり。
เราอาจจะพูดผิดในส่วนตรงนี้ไปก็ได้ บางความเชื่อเนี่ย การที่มีรอยสักรูปหัวสุนัขอะ
自由へと至るさらなる力とならん。
มัน โยงถึงความอิจฉาริษยาอีกเหมือนกัน บางความเชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่มีรูปหัวสุนัขหมายหมายถึงแบบความจงรักภักดี
よし。
ความเป็นผู้พิทักษ์เหมือนกับหมาที่จงรักภักดีต่อเจ้านาย
時間がないわ。
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันแปลก
次の標的の話に。いえ。
ก็คือว่าซาเอะชอบขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็
次の標的は、向こうが先に怪盗団を狙ってきたのよね。
ชอบ ออกกำลังกายในลักษณะของคิกบ็อกซิ่งแต่ว่า
相手の正体は、これ。
มาโคโตะ เอ้ย persona ของมาโคโตะเนี่ย เป็นมอเตอร์ไซค์เวอร์ชันแรก
写真はなし。本名も素性も不明。
แล้วตอนถ้าโจมตีปกติโดยที่เราไม่ได้
君の話が本当なら、これじゃナビとやらは使えないはずなの。
ต่อสู้โดยใช้อ่า skill ของ persona ก็เตะต่อย boxing
どうやって狙ったのかしら。話しなさい。
เอ๊ะ มันยังไงกันนะ ก็ประมาณนี้สำหรับตัวเกร็ดเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย
あくまでも桜双葉の心だ。
เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่ประจำตัว
メジエドは彼女が現実のクラッキングで潰したっていうの。
อันนี้ไปอย่างเร็วอ่ะคุณบี้
確かに起きた事実とは合致するけれど。
ไพ่ประจำตัวละคร ที่ชื่อว่า Sae Niijima ได้ไพ่ตัวละคร
もし本当なら、一色若葉は自殺ではなかった。
คือไพ่ The Judgement ไพ่ The Judgement ถ้าเกิดสำหรับใครที่ไม่รู้มันดูเหมือนแบบเป็นการ
研究を潰す目的の第三者によって命を狙われた。若葉の死はにねんまえ。
ถ้าเกิดเป็นดูตามไพ่ปกติอ่ะจะรู้สึกว่ามันเหมือนกับเหมือนแบบฟื้นคืนชีพ
あれの起き始めた時期とも一致する。まさか、マダラメや金城が言った
แล้วก็แบบมีความสุขเฮสมาลาห้าเฮอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
異世界を使う別の悪人、
แต่ว่าความหมายไพ่
実在するの？
คีย์หลักๆอ่ะก็คือเป็นการ
騒がれてる
ให้คำตัดสินเป็นคนพิพากษา
精神暴走事件のこと、少し話したわよね。
ตรงกับอาชีพของซาเอะตรงที่ว่าเป็นอัยการผู้พิพากษาทำเกี่ยวกับด้านของความยุติธรรม
人が急に意識を失ったり凶暴になったり。なぜだかそんなことが続いている不可解な事態。
ในส่วนตรงนี้เหมือนแบบเป็นการช่วยเหลือคนอื่น
世相の乱れだとか、そんなことで説明がつく話じゃない。
ช่วยเหลือทางด้านสังคมอย่างเช่น การตัดสินให้คน
私は、あれは人為的に仕組まれた一連の事件だと睨んで、
ผิดเป็นคนผิดจริงๆอะไม่ใช่ไปลงโทษกับ
ずっと手口の謎が解明を阻んできたけれど、
กับผู้บริสุทธิ์ แทนอะไรเงี้ย
君の出現で
ซึ่งในเนื้อเออในเนื้อเรื่อง
可能であることがほぼ実証された。
main game เนี่ยจะ
ところが肝心の君の証言を取ってみたら、
อธิบายในส่วนของความ ไม่ยุติธรรมในสังคมในเกม
別の悪党が浮かび上がるなんてね。
เป็นซะส่วนใหญ่และเยอะมาก
そいつのこと、
อ๋อ แล้วก็
君たちはどう見ていたの？
ในจุดตรงที่เรามีบอกไปตอนที่เราจะสามารถเลือก ending ได้ในจากการ
自分本位な言い草ね。
จากคำพูดที่เราพูดใส่ซาเอะอันนั้นก็เป็น
人の心に勝手な手出しをするのは
จุด checkpoint หนึ่งของตัวไพ่ The
怪盗団も同じじゃなくて。
The Judgment เหมือนกันตรงที่บอกว่า
ま、
เราพูดคำพูดอะไรไปอ่ะ
どうだったにせよ、
ทางซาเอะก็จะเป็นคนตัดสิน
君たちにも相当な覚悟があったことは確かなようね。
แล้วก็ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีมันก็จะแบบส่งผลเหมือนแบบเป็นการชดใช้กรรมนิดนึงอ่ะเหมือนแบบเป็นผลของการกระทำที่เราทำเกินไป
君なのか、それとも別の誰かなのか。どちらにせよ、必ず突き止めるわ。
แล้วก็แบบมีคนมาผลที่เธอได้ทำลงไปมันเป็นอย่างนี้นะ มันก็จะเอฟเฟกต์ประมาณนี้ เป็นการจากที่ตัวเอกสะท้อนไปสู่ซาเอะ และซาเอะก็สะท้อนกลับมาเป็นไพ่ Judgment ในส่วนของตรงนี้ ลักษณะบุคลิกของตัว
じゃあ次の犯行の話に移るわ。
ซาเอะอะ จะเป็นคนที่ค่อนข้าง
奥村国和、当然知っているわね。
เคร่งขรึมมืออาชีพ แล้วก็เป็นคนฉลาด
何しろこの男は。
เป็นคนที่เข้มงวด ซึ่งก็ตรงกันก็คือ
この件に関する証言は重いわよ。
ในลักษณะของความเด็ดเดี่ยว
理由はわかるわね。
เด็ดเดี่ยวในการทำงาน
心して答えなさい。
เด็ดเดี่ยวในความคิด ความเป็นมืออาชีพของการทำงานของซาเอะ
君たちはこの奥村に何をしたの？
ใช้ความสามารถในการวิเคราะห์ดูสถานการณ์ต่างๆ เพราะว่าด้วยความที่ซาเอะก็เป็นคนที่ฉลาดแล้วก็เข้มงวดในระเบียบกฎเกณฑ์ถึงแม้ในตอนช่วงแรกจะก็คือทำตามคำสั่งของเจ้าคนในคนเป็นซะส่วนใหญ่ในตอนช่วงแรก เจ้าตัวก็รู้อะตรัสรู้ได้เองอยู่แล้วว่าสิ่งที่ตัวซาเอะทำลงไปมันไม่ถูกต้อง
つまり君たちは奥村の命を狙ったりしていない。
แล้วก็เราขอพูดในส่วนของ Shadow ของซาเอะหน่อย
予告状が見つかった囚人の校長についても
เพราะว่าตัว
別人がやったというのね。
Shadow ของซาเอะจะเป็นคนที่ ถ้าเกิดเราดูใน Palace อะจะเป็น
嘘を言っているようにも思えない。
ลักษณะของไปเป็นนักเสี่ยงโชค
騙す気なら異世界なんて話よりもっともらしい嘘がいくらでも言えたはず。
คนที่ไปถึงจุดๆของ Palace อะเราจะอาจจะไม่ได้พูดเพราะว่า
その上、
พูดไปอาจจะติดแดงได้
私の調べとの食い違いもほとんどないわ。
ก็ด้วยความที่เรากลัวมากเราจะพูดแบบเออในส่วนของ Palace อะมันเป็นแบบสถานที่แบบนั้นใช่ไหม
作り話でそんなこと可能かしら。それに、
มันสังเกตได้ถึงความ
わかるのよ、仕事柄。
ได้ถึง Shadow ของซาเอะว่าเป็นคนที่ชอบความเอาชนะมาก
認めたくないけれど。でも私の情報から奥村に目をつけたなら、
อยากชนะมาก คือแบบยังไงอ่ะ
ランキングに名前が出る前よね。
ก็ต้องชนะก็คือ
無視して別の有名人を狙うこともできたはず。
ต้องทำการโกงทุกรอบไปอะไรเงี้ย ก็เป็นการสะท้อนถึงความเป็นจริงว่า
わざわざ探ってまで悪党を追うことにしたのは
ในความเป็นจริงอ่ะตัวซาเอะไม่ได้มีอำนาจในโลกแห่งความเป็นจริงเลย
一体なぜ？
ก็เลยได้แต่มีอำนาจในตัว Palace ของตัวซาเอะภายในจิตใจของซาเอะอย่างเดียว Judgment ตรงส่วนของที่ว่ากระตุ้นในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้อะคือ
シンプルね。別の悪党が実在する確証はまだ何もない。
อยากได้สิ่งนี้แต่ว่ามันทำไม่ได้ก็คือทำใน
けど、
จิตใจแล้วกัน
君が人殺しをやるような人種じゃないことは
ความพึงพอใจกับความหวังที่เกิดขึ้นมาใหม่
信じても良さそうね。
ในกรณีที่ใน Palace อะมันจะเห็นว่า เหมือนซาเอะนำมาอยู่มาโดยตลอดอะมันทำให้ตัวซาเอะมันเหมือนแบบมีความหวังพอใจกับสิ่งที่ตัวเองทำสิ่งที่ตัวเองการได้รับชัยชนะแบบไม่แฟร์อย่างเงี้ยเออ
でも、校長と奥村の立て続けの死で、
ที่เราไปทำการ
世間は怪盗団への見方を変え始めた。
หาอ่านมาและเล่นเองเนี่ย
潔白の証明に焦った君たちは、
คือ หลายๆคนก็อาจจะมองว่าเฮ้ย
次の作戦で。
ตัวซาเอะมันไม่เห็นมีอะไร ไม่เห็นมีข้อดีหรือเปล่าวะ
どうしたの？
คือมันก็เป็นแบบเป็นตัวละครเทาๆ
まさか、投薬の副作用？
ตัวหลักประกอบก็ประมาณนี้แหละเป็นตัวจุดเชื่อมตัวเมนเกมให้มันแบบมันสมาร์ทคุณอย่าซีเรียสเลย
公安の連中、何を使ったの？
มองข้ามๆไป มันจะเห็นเลยว่าถ้าเกิดเราเลือก ending ที่มันดีใช่ปะมันจะเป็นอะไรอะ เป็นผู้ตัดสินทำให้
びっくりさせないで。
นำแสงสว่างมาให้กับคน
ちゃんと真実を喋っているなら、
ให้กับตัวละครอื่นๆได้เลย
なんとか最後まで話し切りなさい。
เป็นคนจัดฉากให้อ่า
信頼できない供述に仕上がると、
เป็นคนหน่วย support
お互いまずいことになるわよ。
แรงที่ดีในตัวของ main game นะ ที่มันจะทำการเฉลยออกมา
じゃあ、
แต่ถ้าเกิดในส่วนของ
話を進めるわ。
Bad End อะ
いよいよ最後の犯行についてよ。
คือในตัวเกม มันทำให้เรามองได้ว่าตัวซาเอะเป็นคนที่เน้นทำตามคำสั่งมาโดยตลอดอะ
わかるわよね。潔白の証明のために君たちが最後に狙うことにした相手。
เป็นดูเหมือนแบบเป็นคน เทาๆ เทาโทนดำอะที่เหมือนแบบว่า
その人物に届いた予告状。
ไม่ได้มีความห่วงอะไรเลยอะ คือมันอาจจะห่วงแหละ แต่ว่าห่วงที่มันเป็นแสดงอาการไม่ได้อะ
手紙の宛名は、Sae Niijima さえ。
ทว่าด้วยลุคของซาเอะเป็นแบบคนเคร่งขรึมอะ
この私。さあ、
ก็เลยเราเลยทำให้ตัวผู้เล่นอาจจะไม่ได้เห็นจุดๆนั้นก็ได้มั้ง
すべてを説明してちょうだい。
แต่ว่ามันก็มีบอกอีกว่าซาเอะเป็นตัวละครที่จีบได้ เราก็งงมากว่ามันจีบได้ยังไงวะ
私に、アレスが、
ซึ่งอันนี้เราก็พูดเล่นๆขำๆไปไม่มีอะไร
しかも、明智五郎って。
โอเคเดี๋ยวเรากลับมาในส่วนของ
じゃあ怪盗団は
Good Ending
彼の手引きで私を狙ったの？
ก็คือจะทำให้ ตัวซาเอะเป็นคนที่เหมือนแบบ
しかも奥村の時点では、
เหมือนรู้เรื่องราวทุกอย่างแล้วก็แบบพร้อม
もう異世界を体験していた。
support เต็มที่ ช่วยผลักดันกันสุดๆอะ
まさか。だって彼そんなの一言も。
acting เก่งอะไรเงี้ย ช่วย
そういえば彼、
กลุ่ม The Phantom Thieves ได้
あの頃から急に態度が変わったわ。
อย่างดี มันเหมือนทำให้เห็นแล้วว่า
明智君は一番大事な話をだんまり。
ความจริงอะตัวซาเอะมันก็
同居する妹は怪盗かもしれない。
ไม่ได้เป็น คนที่เลวร้ายอะไรนะ
もし本当なら、
คือมันเห็นได้ชัดเลยอะว่า
陣頭指揮に聞いて呆れるわ。
หลังจากที่เราเปลี่ยนหัวใจตัวซาเอะไปแล้วอะเออมีแสงสว่างลอดมาช่าง
私一人蚊帳の外じゃない。身に覚えのない廃人化の連発で、
แต่ถ้าเกิด Bad End อะมันไม่ได้เห็นจุดๆนั้นอะเราไม่ได้เห็น
君は別の悪党の存在を確信した。
กับหลังจากที่เราเปลี่ยนแปลงหัวใจ
そしてもし全ての罪を負ったまま自分が捕まれば、
ตัวของซาเอะเลยอะ
悪党は完全に野放しになる。
มันก็เศร้าอยู่เหมือนกันนะคือเราไม่ได้เห็นผลลัพธ์ในส่วนของตรงนั้น
だから私を狙ったと。自分の保身のためじゃなく？
ก็กลายเป็นดูเป็นแบบ มองเป็นคนดีก็ได้ มองเป็นคนเลวก็ได้ คือแบบว่าอะไม่ใช่คนเลวก็ได้ เป็นคนเทาไปเลยก็ได้ คือมันแบบ เป็นตัวกุญแจสำคัญในส่วนในการเลือก ฉากจบกันเลย
一応理にはかなってるわね。
ก็แล้วกันประมาณนี้แล้วกัน
ただ捕まりたくないだけなら、
ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูในคลิปนี้มากๆเลยเจอกันในตัวละครตัวตัวต่อไปไปแล้วบ๊ายบาย
私を改心させるなんて保証にならない。改心が起きた後も、怪盗行為は。